สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินวะดะอาบิดะวะติฮิอิลายอมิดดีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังรายการอุทยานคนดีทุกๆท่านท่านพี่น้องครับในช่วงนี้อุทยานคนดีพาท่านพี่น้องมาพูดถึงเรื่องของอัคลากุลมุสลิมนะครับก็คือมารยาทของคนที่เป็นมุสลิมมารยาทของคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นมารยาทในการพูดในการกระทำในการแสดงออกหรือแม้กระทั่งความรู้สึกนึกคิดนะครับเราก็ต้องเอามารยาทอิสลามเนี่ยมามาใช้กันนะครับล่าสุดที่พูดไปในครั้งที่แล้วก็คือมารยาทในการปกปิดสิ่งที่ เป็นความลับนะความลับความลับที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับก็คือต้องต้องระมัดระวังว่าเมื่อใครก็ตามที่เขามาปรึกษาเรามาบอกกับเราเราก็ต้อง รับผิดชอบนะครับเมื่อเขาให้โอกาสหรือว่าให้เกียรติเราขนาดนั้นก็อย่าเอาความลับของเขาไปเปิดเผยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ต่อเนื่องนะครับจากครั้งที่แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของอัลฮายาอูอัลฮายะก็คือความละอาย ความละอายเราเคยได้ยินนะครับอัลฮายะความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาใช่ไหมเพราะฉะนั้นในความละอายคืออะไรล่ะมะฮวนฮายะตั้งเป็นคำถาม ฮายะหรือความละอายคืออะไรก็คือฮุวไอ ยัคจลันนัฟซุมินันไอบิวัลวัลคอตออีนั่นก็คือ จิตใจที่อาย จากการถูกตำหนิและความผิดทั้งหลาย เรารู้ว่าถ้าทำอะไรไปแล้ว เราจะรับการตำหนิเราก็จะได้ออกห่างคือการตำหนิการ ตำหนิหรือว่าการ ตักเตือนเนี่ยมันเกิดขึ้น กับคนที่ทำความผิด แต่ถ้าเราไม่อยากที่จะถูกตำหนิเราไม่อยากที่จะ มีความผิดเราก็จะต้อง ละอายในการที่จะทำความชั่ว ต้องระมัดระวังนั่นเองที่จะไม่ทำความชั่วต้องระมัดระวังในการที่จะไม่ไปข้องแวะกับสิ่งที่มันเป็น ความผิดทั้งหลายเพราะท่านถ้าทำความผิดต้องถูกตำหนิต้องถูกลงโทษเราไม่ชอบเราละอายถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปทำความผิดอย่าไปทำความชั่ว มีตัวอย่างนะครับกานะรอจุลุมินันอันซอรยูอาติบุอาคออาคอลละฮูชายคนหนึ่งที่อยู่ในเผ่าอันซอรเนี่ยเขาได้ตำหนิ ตำหนิ พี่น้องของเขา วายลูมุฮูอาลาชิดดะติฮายาอีฮีนะครับแล้วก็การตำหนินะตำหนิเรื่องไหนตำหนิ ตำหนิในเรื่องที่ว่าโอ้มันเป็นคนขี้อายเหลือเกิน วายะตุลุบูมินฮูอายุกอลิละมินฮาดันฮายะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องละอายขนาดนี้ก็ได้มั้งวะมารอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีผ่านมาพอดีฟาซามิอาฮูมาก็ได้ยินบทสนทนาของทั้งสองฟอกอลาลิรอจุลีท่านนบีก็เลยเตือนในคนที่เป็นพี่ว่า ดะฮูฟาอินนันฮายะมินันอีมานปล่อยเขาเหอะเพราะความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธานะมุตตะฟะกุนอะลัยความหมายก็คือว่าไอ้สิ่งที่ เอ่อเป็นความละอายแล้วละอายในการที่จะไม่ทำความชั่วละอายในการที่จะไม่พูดจาหยาบคายในอายในการที่จะไม่ลักขโมยละอายในการที่จะไม่โกหกละอายแบบเนี้ยละอายแบบเนี้ยดี ไม่มีปัญหาท่านนบีบอกว่าอะไร มีนันอีมาน มันเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเพราะฉะนั้นความละอายเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเป็นยุสอุนมินันอีมานเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเป็นบิดาอุนวะ ท่านในหะดีษภาพรวมนบีบอกอันอีมานุบิดาอุนวะซิตตูนชอบะมีหกสิบกว่าแขนงนะครับ อีมานมีหกสิบกว่าแขนงวัลฮายะอุชุอบะตุนมินันอีมานและอีมาและความละอายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากการศรัทธาจากการมีอีมานเพราะนั้นมากไปกว่านั้นนะครับการละอายเนี่ยก็ยังเป็น เป็นการอีมานที่ต้องอยู่คู่กับและก็ละอายกับอีมานจะต้องอยู่คู่กัน นะต้องต้องอยู่คู่กัน ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นองค์ประกอบร่วมกันที่จะต้องเกิดขึ้นกับกับพวกเราทุกๆคนกับผู้ศรัทธาทุกๆคนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย เขาก็มีความละอายแต่ละอายบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องอายนึกออกไหมครับละอายบางเรื่องก็คือละอายในการที่จะเรียนรู้อันนี้ไม่ต้องอายต้องกล้า กล้าในการที่จะเรียนรู้บางคนเนี่ยอายเขาเรียกอายผิดเรื่องนะไอสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ไม่อาย คำพูดที่ไม่ควรพูดไม่อายแต่ไอสิ่งที่มันควรจะต้องพูดไอสิ่งที่มันจะต้องถาม กลับละอายอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะนั้นเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนสมัยว่าอันไหนควรอายอันไหนไม่ควรอายเอามาดูกันนะครับมาดูตัวอย่างนะครับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย เขาบอกกานะกานะซอฮาบะยัสอาลูนะอัลรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันอะดักินอุมูรฟะยูจีบูฮุมอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันฮาดูนะคอจลินเอาฮายาอิน หลายเรื่องนะเราไปดูในในในประวัติศาสตร์ก็จะพบบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยถามหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและนบีก็ตอบ โดยที่ไม่ได้มีความพูดง่ายไม่ได้ละอายจนกระทั่งว่าไม่ตอบตอบแต่อาจจะว่าใช้เทคนิควิธีการในการตอบที่แตกต่างกันไปยิ่งถ้าหากว่าผู้ชายมาถามนบีเนี่ยนบีตอบไม่มีปัญหาแต่ถ้าผู้หญิงมาถามนบีในบางเรื่องซึ่งซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างเรื่องเรื่องของเลือดประจำเดือนเรื่องของการทำความสะอาดเวลามาถามท่านนบีเนี่ยท่านนบี ด้วยกับ ท่านนบีเองก็มีความละอายในการที่จะตอบก็ ให้ท่านหญิงอาอิชาเป็นผู้อธิบายต่อเพราะนั้นแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ชายมาถามนบีตอบได้เลยนะครับนบีตอบได้เลย ทีนี้ความละอายเนี่ยมันควรจะมันควรจะต้องมีอยู่ในตัวของคนที่เป็นผู้ศรัทธา เพราะอะไรครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นตัวอย่าง ในเรื่องนี้ด้วยนะ ในคุณลักษณะหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่เราได้เคยรับทราบมาเวลาคนขอดุอายื่นมือขอดุอา นบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นฮะยียุนซิตติซิตตีรุนอัลลอฮ์นั้นทรงละอายในการที่จะให้บ่าวเนี่ย เอ่อ เรียกหดมือกลับไปโดยที่ไม่ได้สิ่งใดเลย นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็มีความละอายด้วยเขาบอกเอ่อลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้ก็คือฮะยียุนซิตตีรุนยูฮิบบุนฮายะวัสซิตร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอินนัลลอฮะฮะยียุนซิตตีรุนยูฮิบบุนฮายะวัสซิตรรอวาฮุอบูดาวูดวันนาซาอีนะครับ หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีความละอายและพระองค์นั้น เอ่อเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ก็คือทุกครั้งที่บ่าวร้องขอเนี่ย แล้วยื่นมือมาเนี่ยยกตัวอย่างในหะดีษนบีเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าบ่าวคนหนึ่งเฝ้าวิงวอนขอดุอายกมือขอดุอาอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย อัลลอฮ์ละอายในการที่จะให้บ่าวคนนั้นเนี่ยหดมือกลับไปแล้วไม่ได้อะไรเลยเขาจึงได้บอกให้เราขอดุอาให้เยอะนะครับเพราะว่านี่คือลักษณะหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีเองก็มีความละอายอ่ามาดูตัวอย่างฮายาอุรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความละอายของท่านนบีกานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอาชัดดันนัสฮายาอันนบีเนี่ยเป็นคนที่มีความละอายในหมู่ผู้คนเนี่ยนบีถือว่า ละอายเยอะกว่าคนอื่นๆเลย วะกานะอิซากะริฮะชัยอันวิธีการนะครับนบีเนี่ยถ้าไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย อารอฟะฮุสซอฮาบะตุฟีวะจฮีบรรดาซอฮาบะห์จะรู้ได้ในสีหน้าของท่านนบีนบีจะไม่ได้พูดนบีจะไม่ได้ประณามนบีจะไม่ได้ตำหนินะครับอย่างอาหารอย่างเงี้ยอาหารอร่อยก็กินไม่อร่อยก็อาจจะกินน้อยหน่อยแต่นบีไม่ได้ไปตำหนิอาหารหรือคนที่ทำความผิดเนี่ยมีตัวอย่างนะครับคนที่ทำความผิดนบีก็ไม่ได้ประณามนบีไม่ได้ตำหนิซึ่งซึ่งหน้าแบบนั้นเลยนบีไม่ได้บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วก็นบีก็ไม่ได้เจาะจงแต่นบีจะใช้ภาพรวมในการที่จะสอนในการที่จะแนะนำเขาเพื่อให้เขานั้น ไม่เขินไม่อาย วะกานะอิซาบะลากะฮูอันบะลากะฮูอันอะฮะดินมินัลมุสลิมีนเมื่อมีใครเมื่อมีเรื่องราวของใครก็ตามมาถึงมามามาถึงท่านนบีเนี่ยมายักรอฮูฮูเป็นสิ่งที่นบีเองไม่ชอบ ลัมยุวัจญะละฮุลกะลามนบีจะจะไม่ตำหนิ แบบแบบทันทีทันใดจะไม่บอกก็อย่าทำแบบนั้นท่านต้องไม่ทำแบบนั้นนบีจะไม่พูดประโยคนี้นบีจะไม่กล่าวแบบนี้วะลัมยะกุนมาบาลุฟูลานินกะซาวะกะซาแล้วนบีก็จะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้คนนี้ทำแบบนี้ไอ้คนนี้ทำแบบนี้นบีจะไม่กล่าวแบบนี้ นี่คือการให้เกียรติของท่านนบีและนี่คือคือการเกรงใจของท่านนบีและคือความละอายของท่านนบีในการที่จะ ไปตำหนิคนในลักษณะที่ทำให้เขานั้นรู้สึกเสื่อมเสีย บัลกานยะกูลท่านนบีจะกล่าวแบบนี้ครับ มาบาลุอักวามินยัสนาอูนะกะซาดูนะอัยยัซกุรอิสมะอะฮะดินฮัตตาลายัฟดะฮะฮูวะลัมยะกุนิรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟาฮิชันมุละวะลามุตะฟะฮิชันวะลาซักคอบัน ฟินอัสวาก ท่านนบีเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามหรือว่ามีคนมาบอกแล้วก็ หรือว่ามีสิ่งที่คือนบีรู้ว่าใครทำแต่เวลานบีเตือนนบีจะไม่ได้บอกว่าทำไมคนคนนั้นทำอย่างนั้นนบีจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นมาบาลุอักวามินเกิดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มชนเหล่านี้เกิดขึ้นอะไรขึ้นกับหมู่ผู้คนทั้งหลายที่เขาทำแบบนี้ โดยที่นบีไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ กลับกันเลยกับสังคมปัจจุบันนะถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยรู้สึกว่ามันมันไม่ซ้อนะมันมันไม่ชัดไงต้องมีการเอ่ยชื่อด้วย ต้องมีการเอ่ยชื่อนะมากไปกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีการอีกอ่ะทำไมเอ่ยชื่อมีอักษรย่อตัวนั้นตัวนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันแล้วครับมันคือเป้าหมายอยากจะประจานเขานั่นแหละซึ่งอิสลามห้ามนะครับ ดูวิธีการที่นบีสอนนี่คือศาสนาทูตของอัลลอฮ์นะสอนศาสนาแล้วต้องการเอ่อต้องการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจแต่นบีก็ไม่ได้ประจานนบีก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อด้วยซ้ำแต่นบีจะบอกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้ทำแบบนี้แบบนี้จนกระทั่งว่าคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่เกิดความเสื่อมเสียแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขท่านนบีเป็นตัวอย่างในเรื่องของของการใช้คำพูด ท่านนบีนั้นไม่เป็นผู้ที่ฟาฮิชันวาลามุตฟาฮิชันไม่พูดจาหยาบคาย และก็ไม่ชอบในการที่จะให้ใครพูดจาหยาบคายและก็ไม่เป็นคนที่ซักข้อบันฟินอัสวากไม่ได้เป็นคนที่โวกเวกโวยวายนะบ้านเรานี่มีเยอะนะตะโกนเสียงดังลั่นพูดจากระโชกโคกห้าก นี่นบีคือตัวอย่างเพราะนั้นนี่คือมารยาทของนบีที่ถือว่าเป็นฮายาอุรอซูลนั่นเองเป็นความละอายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ชนิดของการละอายบ้างนะครับอัลวาอุลฮายะบ้าง อัลฮายาอุมินัลลอฮ์เราต้องละอายใครบ้างต้องละอายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้จำเป็นมากๆถือเป็นหน้าที่หลักเลยว่าเราเป็นมุสลิมเราเป็นผู้ศรัทธาต้องอายอัลลอฮ์ให้เยอะอายอัลลอฮ์ยังไงล่ะ เอ่ออายอัลลอฮ์ก็คือเวลา เรามีชีวิตเนี่ยคือเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ให้อายอัลลอฮ์ก็คือต้องใช้ชีวิตของเรา ใช้วันเวลาของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่นั้นแล้วเหมือนก็เหมือนกับเราได้ของมาเอาของเข้ามาแต่ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายใช้แบบ ไม่ไม่ขอบคุณผู้ให้ ลืมในการที่จะขอบคุณในเนียมะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ให้ เหมือนกับเป็นการเขาเรียกเหมือนกับเป็นการปฏิเสธคุณงามความที่อัลลอฮ์ประทานให้นั่นเอง แล้วก็ละอายต่ออัลลอฮ์คือหัวใจเนี่ยจะต้องเต็มไปด้วยความ อัลคอฟเต็มไปด้วยความกลัว กลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษไอ้ทำความดีแค่นี้ใช่ว่าจะรอดต้องคิดเสมอว่าไอ้ความดีที่ทำมันยังน้อยเพราะว่ามันอาจจะถูกลงโทษในเรื่องอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะนะแล้วก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต่ำต้อยนะนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าเราจะมีเงินทองมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็ยังเป็นอันฟะกีรอิลัลลอฮ์เรายังเป็นผู้ที่ขัดสนยังต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เพราะฉะนั้นสร้างความรู้สึกทำให้จิตใจนั้นมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ต้องให้ให้มีความรู้สึกให้เกียรติกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อย่าได้อย่าได้ทำในสิ่งที่มันเป็นความชั่ว อย่าได้ทำในสิ่งที่มันเป็นความผิดเพราะอย่าลืมว่า ในภาพรวม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตนั่นคือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺได้มอบให้ริสกีก็ได้ปัจจัยยังชีพสิ่งต่างๆนานามากมายแล้วเราคืนกลับให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสิ่งใด ถ้าด้วยการขอบคุณนี่แสดงว่าเราละอายอัลลอฮ์อย่างแท้จริงแต่ถ้าคืนกลับด้วยการปฏิเสธด้วยการเนรคุณด้วยการทิ้งอิบาดะห์ต่างๆทิ้งละหมาดเท่ากับว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีความอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พูดเกี่ยวกับคนที่ที่ที่ เขาเรียกพูดเกี่ยวกับคนที่ไม่ละอายต่อพระองค์ก็คือคนที่ทำความผิดทำความชั่ว ยัสตักฟูนะมินันนัสวะลายัสตักฟูนะมินัลลอฮ์วะฮุวะมะอะฮุมอิซยุบัยตูนะมาลายัรฎอมินันกอลิวะกานัลลอฮุบิมายะอ์มาลูนะมุฮีตอในอันนิซาอายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะปกปิดให้พ้นจากมนุษย์ได้แต่พวกเขาจะปกปิดให้พ้นจากอัลลอฮ์ได้อย่างไรแต่พวกเขาจะปกปิดให้พ้นจากอัลลอฮ์นั้นไม่ได้โดยที่พระองค์ทรงร่วมอยู่กับพวกเขาในขณะที่พวกเขาวางแผนกันในตอนกลางคืนซึ่งคำพูดที่พระองค์ไม่ทรงพอพระทัยและอัลลอฮ์นั้นทรงล้อมไว้ซึ่งสิ่งที่พวกเขากระทำกันตรงนี้เป็นการเตือนว่า ถึงแม้ว่าเขาจะปกปิดจากผู้คนทั้งหลายไม่ให้ผู้คนได้รับทราบปก เพราะว่ากลัวหรือเขาเรียกอายในการที่จะให้มนุษย์ได้รับรู้แต่ ปกปิดจากอัลลอฮ์ได้ไหมล่ะ ไม่ให้อัลลอฮ์รู้ได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เขาทำทำเพื่อให้มนุษย์สบายใจแต่ทำให้อัลลอฮ์โกรธเนี่ยไม่ได้ นะกับผู้ศรัทธานั้นผู้ศรัทธาต้องไม่อาย อ่าผู้ศรัทธานั้นต้องอายอ่าต้องอายนะฮะอายที่จะไม่ทำความชั่วนะ อ่าไม่ทำความชั่วคือคือทำความชั่วเนี่ยไม่คือว่าไงไม่กล้าที่จะทำความชั่ว เราต้องไม่กล้าในการที่จะทำความชั่วคือต้องอายนะอิสตะฮยูมินัลลอฮ์ฮักกอนฮายะท่านนบีบอกว่า อิสตะฮยูมินัลมินัลลอฮ์ฮักกอนฮายาอีท่านทั้งหลายจงอายต่ออัลลอฮ์ให้ให้ให้มันสมกับความละอายอย่างแท้จริงบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์อินนานัสตะฮยีวัลฮัมดุลิลละห์เราเนี่ยอายอัลลอฮ์อยู่แล้วเราเนี่ยอายอัลลอฮ์อยู่แล้วคือไม่กล้าทำความชั่วไม่ได้ไม่กล้าทำความผิดถือเป็นการอายต่ออัลลอฮ์อยู่แล้วก็ละท่านนบีบอกว่าไลซะซากะมันไม่ใช่แบบนั้นวะลากินันอิสติฮยามินัลลอฮ์ฮักกอนฮายะแต่ความละอายที่แท้จริงอายแบบ ถูกต้องเลยก็คืออันตะฟะฎอรรอซะวะมาวะอาวันบัตนะวะมาฮาวา วัน ตัสกูรินเมาตะวันบิลาวะมันอารอดัลอาคิเราะตะตะรอกะตะรอกะซีนะตันฮายาติดดุนยาวะมันฟะอะละซาลิกะฟะกัดอิสตะฮยามินัลลอฮิกันฮายะรอวะฮุติรมิซีวะอะห์มัดความหมายของหะดีษตรงนี้ก็คือว่าท่านนบีบอกว่าแต่ความละอายที่แท้แท้จริงนั้นก็คือการที่ท่านเนี่ยระมัดระวังสิ่งที่มันอยู่ในหัวท่านสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านรู้มาก็คือจะต้องเอ่อ คิดในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเอาออกมาเป็นภาคปฏิบัติที่ถูกต้องไม่ใช่คิดเรื่องไร้สาระคิดในความชั่วคิดในการกระทำที่มันไม่ถูกต้องทั้งหลายแล้วก็วันบัตน่ะท้อง ท้องที่กินอาหารก็ต้องกินในของที่มันฮาลาลกินเข้าไปเนี่ยเพราะมันกลายไปเป็นเลือดเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ให้รำลึกถึงความตายรำลึกถึงวันเวลาที่จะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือใครก็ตามที่ระวังความคิดของตัวเองระวังอาหารที่กินเข้าไปนึกเสมอว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้เนี่ยแล้วว่ามันอารอดันอาคิเราะห์แล้วก็ต้องการที่จะพบกับโลกอาคิเราะห์เขาก็จะต้องทิ้งสิ่งที่มันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวของดุนยานี้ให้ได้ และใครก็ตามที่ทำดังกล่าวนั้นได้แน่นอนเข้ากับเขานั้นยำเกละอายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นเองเพราะฉะนั้นการละอายนะการละอายถือว่าเป็นลักษณะที่สำคัญมากๆนะครับจำเป็นมากๆสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธา อัลฮายะอุมินัรรอซูลบ้างให้ ละอายต่อท่านนบีบ้าง เมื่อกี้ละอายอัลลอฮ์แล้วละอายต่อท่านนบีบ้างละอายต่อท่านนบียังไงล่ะนั่นก็คือการที่ผู้ศรัทธานั้น จะต้องจะต้องปฏิบัติตาม ยึดถือและปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบีเพราะอย่าลืมว่าเราปฏิญาณตนว่าเราเป็นเป็นประชาชาตินบีนี่คือคำมั่นสัญญา แต่ปรากฏว่า เราไม่ปฏิบัติตามนบีอ้าวเราไม่อายนบีบ้างหรือไง นะการละอายต่อท่านนบีก็คือการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีวะยูฮาฟิซุอาลามาจาอะบิฮิมินตะอาลีมิสะมินตะอาลีมะซัมฮะตินวะยะตะมัสซะกะบิฮานั่นก็คือการที่จะต้องรักษา ซุนนะห์แบบอย่างที่เราได้เรียนรู้มาจากท่านนบีเนี่ยรักษามันไว้และปฏิบัติตามยึด ยึดถือและปฏิบัติตามโดยไม่ให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาเจือปนโดยเด็ดขาดนี่เขาเรียกการละอายต่อท่านนบีละอายต่อท่านนบี อ้าวทีนี้ อัลฮายะอุมินันนาสความละอายละอายต่อมนุษย์ด้วยกันบ้าง ละอายต่อมนุษย์ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องไม่ปกอ่าไม่เปิดเผยเอาเราะห์ของเราโดยเฉพาะเครื่องแต่งกายที่เราแต่งตัวกันอยู่เนี่ยจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ปกปิดเอาเราะห์ให้ถูกต้องจะออกนอกบ้านแต่งตัวให้เรียบร้อยผู้หญิงก็ดูดูหน้ากระจกหลายๆรอบหน่อยว่าวันนี้เราแต่งตัว เรียบร้อยไหมอ่ะไอ้สวยไม่สวยว่ากันอีกเรื่องนึงนะอ่าเพราะสวยอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าเรียบร้อยไหมถูกต้องตามหลักการศาสนาไหมจะออกจากบ้านปกปิดเอาเราะห์ไหมแล้วก็ผู้ชายก็เหมือนกันในหะดีษของท่านนบีบอกว่ายะฟะเอารอตะกะอิลลามินซาวญะติกะเอามามาละกัตยามีนะกะ เอามามะละกัตยามีนุกะท่านนบีบอกว่าจงปกปิดเอาเราะห์ของท่านเว้นแต่ว่าท่านจะอยู่กับภรรยาของท่าน อ่ะอันนี้หมายถึงว่า ในขณะที่อยู่กันสองคนอันนี้เนี่ยเรื่องของเอาเราะห์ไม่เกี่ยวละนะครับแต่ถ้าหากว่าออกมานอกบ้านออกไปต่อหน้าผู้คนนะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในในภาพรวมก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็คือต้องปกปิดเอาเราะห์ให้มิดชิดเพราะเอาเราะห์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความละอายของมนุษย์นะแต่ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องนี้เท่าไหร่นะ ผู้หญิงหลายคนนะครับก็ไม่ได้มีความละอาย เพราะแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยหลายคนแต่งตัวแต่งตัวโป๊กับผู้ชายอีกนะลองดูนะครับแต่งตัวโป๊กับผู้ชายอีกแล้วก็ มา หาคำที่มันสวยๆหรูๆมาครอบเอาไว้ เป็นความมั่นใจเป็นคนกล้าแสดงออก อย่างเงี้ยไม่ถูกต้องเพราะหลักการศาสนาก็คือว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องละอายครับอายอัลลอฮ์อายรอซูลอายมนุษย์ด้วยกัน จะจะมาแก้ผ้าโชว์ไม่ได้นะครับจะมาแต่งตัวไม่มิดชิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราเอาหลักการเหล่านี้มาปฏิบัตินะครับแล้วก็ มุสลิมก็ต้องมีความอายในการที่จะมองสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งต้องห้าม แล้วก็ แน่นอนเมื่อเราปฏิบัติได้ความละอายย่อมนำมาซึ่งสิ่งดีท่านนบีบอกอัลฮายาอุลายะติอิลลาบิค็อยรินความละอายนั้นจะไม่นำมาให้กับเราเว้นแต่จะนำมาซึ่งความดีนั่นเองก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความละอายไม่ว่าจะเป็นอายอัลลอฮ์อายนบีอายผู้คนแล้วก็อายในการที่จะมองสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นอัคลากเป็นมารยาทของคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะนำมาซึ่งคุณงามความดีสำหรับเรานั่นเองก็ฝากกับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม